อ่าสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระนะครับ วันนี้มาชมพระองค์เนี้ย พิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะ ผมผมถือว่าเจ๋งนะ เจ๋งมาก เจ๋งตรงไหน เดี๋ยวมาดูกัน องค์เนี้ยผมนำไปแบ่งในสุขสะดวกนะ เอ่อองค์อื่นๆนะเขาเอาไปกันหมดแล้ว องค์นี้นะ มีคนโทรหาผม มีคนโทรหาผมนะ วันเนี้ย ผมว่าประมาณสักสี่หรือห้าคนนะนะครับ จนเนี้ยองค์เนี้ยจนเมื่อหัวค่ำอ่ะมีคุณา ท่านหนึ่ง เอ่อก็มาจองไว้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะโอนให้ผม นะครับ อันเนี้ยแต่ว่าผมขออนุญาตยืมเขามาถ่ายก่อน เพราะว่าองค์เนี้ยจริงๆผมเพิ่งซื้อได้ ไม่ ไม่กี่วันเองนะครับ ก็องค์เนี้ยทำไมมีความเจ๋งก็คือเอาจริงๆนะในเรื่องของผิวพรรณเนี่ย ก็เป็นลักษณะแบบผ้าผิวกุอะครับ แต่เป็นผ้าผิวกุแบบสนิมไม่หนานักนึกออกไหมครับ สนิมหนากับไม่หนานี่คือมันอย่างนี้ นี่ผิวเห็นไหม อันนี้คือสนิมแบบดำเปี้ยงเลย <laughs> นะ แต่เนี้ยก็คือสนิมแบบ สนิมไม่หนาครับ สนิมไม่หนา นึกออกไหม เนี่ยเทียบสององค์เนี้ย เห็นไหม คือองค์เนี้ยคือครบสูตร มีมีสนิม มีขี้เบ้า มีดินกรุ มีอะไรนะพายเงินไอ้พายทองพายพายอ่ะเป็นเขาเรียกว่าน้ำทองอ่า แล้วที่สำคัญอ่ะที่เจ๋งตรงไหนไหม คือองค์เนี้ยเขาแต่งเขาทิ้งร่องรอยการแต่งหุ่นเทียนไว้ โดยปกติการแต่งหุ่นเทียนเขาจะแบบแต่งแบบเรียบร้อยเลยนะเขาจะไม่ค่อยทิ้งร่องรอยไว้ แต่องค์เนี้ยทิ้งร่องรอยไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนานๆจะเห็นทีนะ การทิ้งร่องรอยไว้คือคือองค์เนี้ย ไม่ได้มีการตะไบในตัวองค์นะ มีการตะไบเฉพาะบริเวณตรงฐานเท่านั้นเอง เก็บรอยชนวนกับเก็บรอยที่เกินเท่านั้นเองนะครับ แต่ส่วนในตัวองค์เนี่ย โดยปกติแล้วเขาจะไม่ทำอะไรกับองค์พระอยู่แล้วนะครับ องค์นี้ก็เช่นกัน แต่องค์เนี้ยเขามีการแต่ง แต่งตะเข็บด้วย อ่าด้วยอะไรนะไอเรียกอะไรนะไม้ไม้เสนียดไม้ไม้แต่งเขาน่ะไม้แต่งของเขาอะแล้วทิ้งร่องรอยไว้ คือมองได้หลายอย่างนะ อาจจะ แบบผมสันนิษฐานเองนะ อาจจะเป็นคนที่มาช่วยงานที่แบบยังยังไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยถนัดนักอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็เลยปาดให้หลงเหลือรอยแต่งนึกออกไหมครับ เนี่ยอย่างคนที่เขาเนี่ยแบบเหมือนเราอะอย่างเงี้ยเห็นปะเราจะมันจะมีมันจะไม่ค่อยทิ้งรอย รอยแต่งไว้ แต่องค์นี้เจ๋งนะจริงๆองค์นี้ผมเจ๋งนะทีแรกผมนึกว่าเออถ้าไม่มีใครเอาจะเก็บไว้เป็นองค์ครูนะแต่นี่ไปเขาเขามาจองไว้นะก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับอ่ามาดูอันนี้เป็นพิมพ์กีตาอันนี้ไม่ใช่วัดทุ่งน้อยนะย้ำอีกครั้ง อันนี้ไม่ใช่วัดทุ่งน้อยนะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาใหญ่กุเขาพระใต้นะครับขี้ตาของวัดทุ่งน้อยเนี่ย ไม่ได้มีพิมพ์เดียวนะ คือหน้าตาคล้ายๆกันแต่คนละพิมพ์นะเขาจะมีพิมพ์ขี้ตาเล็กกับขี้ตาใหญ่ อันนี้เป็นขี้ตาใหญ่นะ องค์นี้ล่ำด้วย เนี่ยองค์นี้ล่ำ คือในบรรดาเทียบกับพระกู่เขาพระใต้ด้วยกันองค์นี้จัดว่าเป็นองค์ที่ล่ำนะล่ำเลยแหละ นะครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเทียบให้ดูเทียบกับองค์นี้นะเนี่ย เห็นปะ เห็นไหม เนี่ยองค์นี้เขาจะล่ำล่ำกันหน่อยล่ำกว่าองค์นี้หน่อยองค์นี้เขาจะแบบเละบี้บี้กว่าหน่อยนึงนะครับแต่เรื่องความสวยเนี่ยองค์นี้สวยสวยเลยคือสวยเลย นะครับ อ่ะมาดูกันผมไม่อธิบายพิมพ์นะผมเข้าในเรื่องของนี่ เห็นไหม นี่ถ้าองค์สวยๆนะนี่จะมีเม็ดขี้ตานี่มีเม็ดขี้ตาตรงนี้ กับมีเม็ดตรงนี้นะน่าจะมีถึงสองเม็ดเลยด้วยซ้ำถ้าองค์ที่สวยๆนะ เดี๋ยวโทษนะครับ เอเดี๋ยวเดี๋ยวผม มันไม่ชัดแฮะชัดไหมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ อ่าอย่างนี้ดีกว่าอ่าเนี่ยโอเคนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นี่เดี๋ยวผมเทียบนะผมมีองค์ที่สวยนะ อ่ะองค์องค์องค์ที่สวยนี่คือเป็นองค์องค์เก็บของผมนะคือผมไม่ขายนะครับไม่ต้องมาถามซื้อนี่องค์นี้ เออองค์นี้ก็คือองค์แชมป์ของผมนะครับแล้วก็ตั้งแต่เก็บมาก็ไม่เคยมีองค์ไหนสวยเท่าองค์นี้อีกเลยก็คือนี่มีลักษณะเห็นไหมมีขี้ตาเนี่ยเห็นปะ คือเขาจะมีขี้ตากลมๆอ่ะ เห็นไหมเขาจะมีขี้ตา เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่สว่างเลยวะ อ่ะเห็นไหม คือตาเขาอ่ะจะเป็นลักษณะแบบเป็นแบบอ่าครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลมอ่ะแบบเป็นตาแบบตาที่เขาผ่า อ๋อโอเคผมลืมผมลืมเอากล้องลงโทษทีโทษที อ๋อมีหน้าทำไมไม่ชัดผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ชัดวะโอเค อ่ะ นี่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 เห็นไหม ดูอีกทีนะ นี่สำหรับองค์ที่สวยเห็นไหมคุณจะเห็นในขี้ตาเป็นเม็ดเลย ขี้ตาเป็นเม็ดเลยนะครับแล้วก็เปลือกตาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเป็นแบบครึ่งวงกลมอ่ะเป็นแบบเป็นแบบปีกเหมือนเหมือนรังนกอ่ะเหมือนรังนกคว่ำอ่ะเหมือนรังนกนางแอ่นคว่ำนะครับเห็นไหม แล้วองค์ที่สวยๆนะเนี่ยแล้วหูอ่ะเขาจะมีรายละเอียด เนี่ยคือจะหาฟอร์มแบบองค์นี้ยากผมบอกเลยองค์นี้ผมไม่ได้ขายนะผมเก็บเองเอาไว้เป็นองค์ครูนี่แต่องค์เนี้ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนี่ยขี้ตาคือคือมันจะส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละครับเนี่ยมันมันมันไม่ติดติดไม่ชัดแต่องค์นี้ได้จมูกโด่ง เห็นปะจมูกโด่งแล้วรายละเอียดหูค่อนข้างติดนะ อ่ะ เนื้อหาก็เป็นลักษณะแบบเป็นผิวกรุนะครับเป็นผิวกรุอ่ะก็คือมีลักษณะเนี่ยพวกกลุ่มเนี่ยกลุ่มสีดำกลุ่มสีแดงอมน้ำตาล ก็คือพวกกลุ่มขี้บ้งขี้เบ้าอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกขี้เบ้าเนี่ยมีมีแน่ๆมีครบถ้วนนะครับเฮ้ย โทษทีโทษที อ้าวตายละเดี๋ยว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  โอ้ สาธุขอเข้ามาครับองค์นี้ <laughs> ปกติผมถ่ายแล้วไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรก็ไม่ได้ไปโดนอะไรด้วยนะอ่ามากันต่อมากันต่อ เห็นไหมครับเนี่ยมีลักษณะแบบนี้พวกกลุ่มขี้เบ้า มีกลุ่มเนี่ยสนิมเนี่ยสนิมครบถ้วนนะครับสนิมทุกอย่างคือองค์นี้เป็นพระดูง่ายอะครับไม่ไม่ต้องหยิบกล้องให้เมื่อยอะไรเนี้ยเนี่ยพวกเนื้อเกินพวกอะไรต่างๆก็มีนะ นี่เห็นไหม เนื้อยังไม่เปิดไม่เคยตรงไหนที่แบบมีการสัมผัสนะมีมีจมูกเนี่ยจมูกเล็กน้อยตาเล็กน้อยนะครับที่ที่ผิวเปิดนะครับ อ่ะอันนี้นี่ที่ผมให้ดูคือองค์นี้นะเจ๋งตรงที่ว่า แป๊บหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยเขาทิ้งรอยแต่งไว้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมปกตินะเขาจะปาดเนี่ยเขาจะ เขาจะไม่หลงเหลือร่องรอยอ่ะแต่องค์เนี้ยเห็นไหม นี่ไม่ใช่รอยตะไบนะครับย้ำนี่ไม่ใช่รอยตะไบนะเนี่ยนี่เป็นการแบบรอยปาดอ่ะ เนี่ยคือปกติมันจะปาดแบบไม้เดียวยาวแล้วก็บึ๊บบึ๊บบึ๊บไปแค่แต่เนี้ยคือเป็นปาดแบบหยุดขยักขยักขยักเนี้ยเนี่ยนึกออกไหม คือมันมันเป็นเสน่ห์อ่ะจริงๆมันมันก็เป็นบั๊กอะนะมันเป็นบั๊กอ่ะก็คือเป็นงานที่ไม่เรียบร้อยอ่ะแต่ว่านานๆทีจะเจอแบบนี้ครับน่าจะเป็นการเจอองค์แรกที่เป็นลักษณะแบบนี้ผมว่ามันเจ๋งดีนะ คือองค์อื่นๆน่ะเนี่ยข้างๆเขาจะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยคือเขาจะไม่มีบั๊กอะครับเข้าใจไหมคือเขาจะไม่มีบั๊กอะ เห็นป่ะเขาก็จะปาดอะไรของเขาไปเนี่ยแล้วตามองค์ตามอะไรก็ไม่ทิ้งร่องรอยนะแต่องค์เนี้ยคือเจ๋งคือว่า เห็นไหม คือเขามีเสน่ห์อะคือองค์นี้เขามีเสน่ห์ของเขาอะนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยทิ้งรอยปาดไว้เนี่ย เนี่ยจริงๆผมก็ว่าน่าจะเป็นไม้เนี่ยปาดทีเดียวนั่นแหละแต่ว่าแบบเนี่ยโยโยนี่ทีโยนี่ทีอะไรเงี้ยมันก็เลยทิ้ง นึกออกไหมครับ เนี่ยทิ้งรอยยึกๆอ่ะเป็นเป็นรอยหยุดอ่ะเป็นแบบรอยหยุดอ่ะรอยหยุดหยุดหยุดอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นน่ะนะ เห็นไหมคือให้ดูเนี่ยว่ามันมีเสน่ห์จริงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยทิ้งรอยแบบนี้ไว้ ไม่ใช่รอยตะไบนะไม่ใช่รอยตะไบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยเป็นรอยรอยปาดรอยรอยเก็บตะเข็บ นะครับอาจจะเป็นเนี่ยเพราะว่าเทเสร็จมันนอกจากตะเข็บเนี่ยมันมีมันมีรอยที่เทียนมันปิ้นอ่ะ มันปิ้นออกมาเนี่ยมันปิ้นออกมาจาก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 นอกตะเข็บอ่ะเข้าใจไหม คือปกติเวลากดกดเทเทออกมาคือเทเทหุ่นเทียนออกมา ถ้าองค์ไหนที่ไม่เรียบร้อยมันก็จะมีแต่ตะเข็บอะครับที่มันปิ้นออกมาใช่ไหมแล้วช่างเขาก็จะปาดแต่อันเนี้ยคือผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีลักษณะแบบเป็นเป็นอะไรที่มันเกินออกมาตรงหุ่นเทียนอะเนี่ยถึงได้มีการปาดแต่งหลายจุดเห็นไหมนี่ก็เหมือนกัน เนี่ย เข้าใจไหมครับคือในหุ่นเทียนนะจะมีรอยรอยรอยแตกอะรอยรอยที่มันแบบมีคีบเกินอะ นึกออกไหมครับเนี่ยก็เลยมีรอยปาดเนี่ยทิ้งไว้เห็นไหม เนี่ยผมดูว่าดูแล้วมีเสน่ห์นะเพราะว่าดูแล้วไม่ได้ใช้ตะไบแน่นอนเพราะว่าตรงนี้ก็มีพวกรอยสลากแตกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมันมีเสน่ห์องค์นี้มีเสน่ห์จริงนะจริงๆองค์นี้ผมชอบนะ เนี่ยชอบชอบเจอพระผมชอบพระที่มีเสน่ห์นะ พระสวยก็ไม่ได้มันก็พระสวยแหละครับมันก็แน่นอนพระสวยแต่พระที่มีเสน่ห์นี่มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์เนี่ยมันมันจะไม่ค่อยเจอครับ เห็นปะองค์นี้ครบถ้วนเนี่ยหลุมตกทรายเนี่ยมีเม็ดกงเม็ดกรวดเห็นไหมครับติดแล้วก็ดูง่ายครับเนี่ยมีรอยย่น พระย่นย่นเนี่ยดูง่ายๆเลยเนี่ยรอยย่งรอยย่นนะครับ อ่ะ เนื้อหาก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเนี่ยใส่ซอกคอก็จะมีลักษณะน้ำทองยังพอเห็นน้ำทองอยู่บ้างนะครับ สวยงามผิวพรรณไม่ต้องห่วงเลยยังไม่เปิดแล้วก็ที่สำคัญนะผิวจะต้องไม่เรียบนะจำผมไว้นะท่องไว้เลยผิวมันต้องไม่เรียบเนี่ยพระแท้ ผิวพรรณก็ต้องมีความแบบขรุขระอะไรต่างๆเงี้ยนึกออกไหมครับอันนี้คือรอยขี้เบ้า รอยขี้เบ้าก็คือพวกสิ่งสกปรกที่มัน ตอนที่เขาโลหะหลอมละลายอ่ะสิ่งสกปรกมันจะลอยๆเหมือน แบบลอยๆอ่ะเขาต้องคอยช้อนออกอะครับเนี่ยเวลาเทเงี้ย เนี่ยเห็นปะมันจะต้องแบบคราบขี้เบ้ามันต้องเป็นคราบขี้เบ้าที่มันแข็งแรงอะครับแล้วก็ฝังตัวในในเนื้อเลยอะ นึกออกไหมครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดูตามผิวอะไรต่างๆเนี่ยธรรมชาติองค์นี้ดูง่ายง่ายง่ายมาก นี่เห็นไหม เนี่ยไอ้พวกรอยมุ้งไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณไม่ต้องห่วงของเคมก็มีแต่ว่าเรื่องของความเก่านะครับธรรมชาติ เอ่อพระกู่เขาพระใต้นะทุกวันนี้นะผมบอกกันนะใครที่ อยากหาพระที่ทันยุคหลวงพ่อเงินนะ โดยที่คุณไม่ต้องซีเรียสว่าต้องเป็นพระที่ออกบางคลานต้องเป็นที่นิยมต้องแบบ วงแบบหลายๆแพงๆอะไรเงี้ย ผมว่าคุณลองหันมามองกู่เขาพระใต้ก็ได้ครับเพราะว่าราคาไม่สูงแล้วอย่างหนึ่ง ปัจจุบันเนี้ยราคามันยังไม่สูงเราจับต้องได้และที่แน่ๆเราได้แขวนพระหลวงพ่อเงินนะ คุณต้องลองไปแขวนก่อนบางคนนี่ถามอีกู่เขาพระใต้ผมไม่รู้จักคือปัจจุบันเนี้ยคุณอาจจะไม่รู้จักแต่อนาคตอ่ะคุณเชื่อผมไหมเวลาคนเล่นกันจนแบบบางคารตอนนี้ก็ไม่ต้องสืบครับไม่ต้องไปหาหรอกครับ ไอ้ที่ว่ามีเยอะๆก็ไม่รู้ว่าจะแท้หรือเปล่าเอาหลักฐานตรงไหนมาล่ะก็ดูเก่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีการทำเก่ามันก็ทำได้นะ นึกออกไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้อย่างบางคารหมดมีน้อยเปลี่ยนมือของมีน้อยก็ต้องแพง ถัดมาก็เป็นห้วยเขน ห้วยเขนตอนนี้ก็เริ่มมีราคาละนะจะมาอะไรอ่ะ กุวัดขวางกุวัดท้ายน้ำแล้วก็มีกุหนึ่งที่เป็นฐานสูงกันได้รับความนิยมพวกนี้ก็อยู่หลักหลักพันกลางๆนะปัจจุบันเนี้ยแล้วก็หลักหมื่นต้นๆองค์ไหนฟอร์มดีๆอะไรดีๆใช่ป่ะ สักวันหนึ่งก็ต้องหมด มันต้องหมดมันต้องหายไปและคุณจะไปเล่นไหนล่ะ นี่กู่ที่น่าสนใจที่คนเป็นที่รู้จักจะเล่นวัดขวางเล่นอะไรก็แล้วแต่เขารู้จักทุกคนอ่ะกู่เขาพระใต้นึกออกไหมครับ ก็คือเป็นกูแบบ แตกมาหลังๆก็คือมาแตกช่วงประมาณปีห้าสามผมเคยเล่าให้ฟังละ แต่เนื้อหาพระเนี่ยไม่ต่างกับกู่วัดไทยน้ำกับกู่ไออะไรนะกู กู่วัดขวางเลยแม้กระทั่งห้วยเขนเองก็ตามเนี่ยเนื้อหาไม่ต่างกันเลยนะครับพระเนี่ย นึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะปัจจุบันเนี่ยผมเป็นพระสายทางเลือกถ้าเกิดคุณอยากได้หลวงพ่อเงินนะนะ คุณลองหันมามองดูถ้าทุนน้อยอ่ะหลักร้อยก็มีให้คุณซื้อแต่พิมพ์ก็อาจจะเป็นพิมพ์ที่แบบ พิมพ์ที่มันเป็นพิมพ์เฉพาะครับพิมพ์เฉพาะที่ออกที่ขึ้นกับที่ กู่เขาพระใต้เขาแต่พิมพ์ที่แบบดูแล้วแบบเข้าท่าเข้าทางอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็แน่นอนครับมันก็จะต้องมีราคงราคาขึ้นไปบ้างนะครับแค่นั้นเองครับการเล่นหาก็มีตั้งแต่หลักร้อยเลยยันนู่นอ่ะหลักพันระดับหมื่นต้นๆอ่ะมันยังไม่แพงแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่พิมพ์นึกออกไหมครับแล้วแต่เนื้อหานะอ่านี้ไปต่อ นี่อันนี้พวกดินเนี่ยครับดินเป็นดินกรุดินกรุนะดินกรุก็คือเป็นดินเนื้อละเอียดละเอียดอ่ะไม่ใช่เป็นดิน ไม่ใช่เป็นดินอะไรนะไอ้เบ้าทุบอ่ะไม่ใช่เป็นดินไทยอย่างนั้นไม่ใช่อันนี้เป็นดินดินที่อยู่ในกรุนะครับเนี่ยเวลาแกะมาถ้าไม่ได้ล้างเนี่ยมันจะ ตามซอกเนี่ยมันจะมีเก็บไว้ ติดไว้นะครับเพราะฉะนั้นองค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะเนื้อหาคุณดูดิ เห็นไหม พระจะแห้งนะครับพระจะแห้งแล้วก็มีสีที่หลากหลายในแต่ละจุดเนี่ยจะไม่แบบเป็นสีแดงปื้นๆสีแดงอย่างเดียวทั้งองค์ไม่ใช่แต่ละจุดเขาอ่ะคือเขาจะมีความหลากหลายเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือสนิมนะ พระองค์นี้ เตรียมพร้อมที่จะดำได้เลยเพราะว่าเวลาเอาไปใช้เนี่ยไม่นานก็กลับก็จะผิวพรรณอ่ะสนิมอ่ะมันจะหนาขึ้นเรื่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆครับจนผิวมันดำอ่ะจนผิวมันดำเนี่ยดำแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวหรอกครับดำแน่เนี่ยสนิมหนาแบบนี้แน่ นึกออกไหมคือมันมันต้องค่อยเป็นค่อยไปครับตรงนี้พระเพิ่งจะออกมา สัมผัสแบบอย่างที่ผมบอกอ่ะพระพวกนี้บางที่อ่ะตอนที่เปิดกัวเขายกมาเป็นไหๆกันอ่ะ นึกออกไหมครับบางทีเขายังไม่เปิดนะปัจจุบันเนี้ยอย่างผมอ่ะผมมีอยู่สี่ใบผมยังไม่ได้เปิดออกจากไหเลยนึกออกไหมครับ อย่างพระองค์นี้เหมือนกันผมไปขอซื้อเขาแยกมาเพราะว่าพิมพ์เนี้ยไม่ใช่ว่าคุณเปิดไหสี่ห้าใบบางทีคุณยังไม่ได้พิมพ์นี้สักองค์เลยนะนึกออกไหม แล้วแต่จังหวะเพราะฉะนั้นผมก็เลยซื้อแบบที่เขาคัดเลยดีกว่าพิมพ์ดีๆอ่ะเพราะว่าผมก็ซื้อมันก็มีราคามาหน่อยหนึ่งละนึกออกไหมครับ เนี่ย ก็เก็บแต่พิมพ์ที่น่าสนใจไปเลยดีกว่านะครับส่วนพิมพ์อื่นๆอ่ะคือถ้าไม่สวยจริงผมก็ไม่เอาแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ดูเนื้อหาเนี่ยที่บอกว่าเป็นผิวกุมันจะเป็นประมาณเนี่ย ผิวกุก็คือผิวกุครับก็คือจะมีลักษณะสนิมอันนี้มาดูมาดูก้นอันเนี้ยผมภูมิใจเสนอจริงๆนะก้นนี่โดยปกติแล้วอ่ะพิมพ์นี้นะนี่ชนวนเขาอยู่ช่วงบริเวณท้ายเนี่ยเนี่ยชนวนนี่คือชนวนเลยเนี่ยตรงเนี้ยคือชนวน นึกออกไหม ทุกเนี่ยเกือบทุกองค์อ่ะ ชนวนเขาอยู่บริเวณท้ายเนี่ยคือประมาณตรงนี้ ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเกือบทุกองค์เลยชนวนเขาจะอยู่บริเวณประมาณนี้ องค์นี้ก็เหมือนกันเนี่ยเนี่ยชนวนเนี้ยชนวนชนวนเขาอยู่ตรงนี้ เนี่ยแถวๆเนี้ยอยู่ตรงท้ายๆเนี่ยอยู่ช่วงประมาณเนี้ย นะครับชนวนอ่ะนะ อ่ะ นี่ชนวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วตรงก้นเนี่ยไอ้รอยเดือดของก้นเนี่ยนะแต่ละองค์จะต้องไม่เหมือนกัน จะให้ร้อยองค์พันองค์หมื่นองค์ก็แล้วแต่ไม่มีต้องไม่เหมือนกันนะครับมองไม่เหมือนกันเลยเพราะพระเนี่ย อันนี้ให้ดู เห็นไหม แต่ละองค์นี่จะไม่เหมือนกันเลยรอยรอยเดือดที่ก้นน่ะต้องไม่เหมือนนะเห็นไหม เดี๋ยวผมเทียบให้ดูสามองค์เนี่ย แป๊บนึงอันนี้คือพิมพ์เดียวกันทั้งหมดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะถือไม่ถนัด เห็นไหม สามองค์นี้ไม่เหมือนกันสักองค์อ่ะเดี๋ยวผมให้ให้ดูอีกองค์เลยสี่องค์ไปเลย อ่ะนี่องค์ นี่ พิมพ์เดียวกันทั้งหมดเห็นไหม คือมันต้องไม่เหมือนกันเลยนะครับเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเหมือนเพราะว่ามันเป็นรอยเดือดนะครับเวลาเทน้ำมันเข้าจากบริเวณด้านตรงเนี้ยมันไม่ได้เข้าตรงกลางใช่ป่ะพอเทไปเงี้ย น้ำน้ำทองนะครับมันจะไหลลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะไล่อากาศให้ขึ้นอย่างเงี้ย นึกออกไหม อย่างปกติอะที่ฐานเข้าตรงตรงกลางเนี่ยมันจะไม่เดือดเท่าไอ้ที่ เนี่ยชนวนเข้าตรงด้านหลังเพราะว่ามันมันเหลือพื้นที่บริเวณนี้เยอะนะครับนึกออกไหมเนี่ยลองนึกภาพนะเวลาเทเทน้ำทองมันไหลเข้าท่านี้มันก็จะไหลลงไปใช่ป่ะอันนี้พอมันค่อยๆเต็มค่อยๆเต็มเงี้ย นึกออกไหม เนี่ยพอค่อยเต็มปุ๊บเนี่ยมันมันอากาศตรงเนี้ย มันเหลือครับมันไม่ได้ลงแบบตรงกลางตรงๆเงี้ยนึกออกไหม คืออากาศมันต้องแทรกตัวผ่านเนื้อน้ำทองออกไปอ่ะ ถ้าถ้าทางออกทางเดียวที่มันจะไปได้ไงนึกออกไหมอันเนี้ยมันลงไปไม่ได้มันก็เหลือโพรงอากาศด้านบนเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเหล็กร้อนๆลงไปมันก็จะเกิดอาการแบบรอยเดือดอะรอยตรงเนี้ย นึกออกไหมครับเป็นโพรงอากาศ เนี่ยแล้วเวลามันแห้งตัวเย็นตัวเงี้ยเวลาเซตตัวมารูปร่างแต่ละองค์มันจะต้องไม่เหมือนกันต้องไม่เหมือนกันเท่านั้นนะ ไม่เหมือนแน่นอนจะให้เอามาเป็นร้อยองค์เป็นพันองค์ก็ต้องไม่เหมือนกันนะ นี่ เห็นไหม นี่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รอยชนวนนะนี่คือคือรอยแบบรอยเดือดอะรอยเดือดรอย ที่ผมบอกอะเนี่ยขององค์พระนึกออกไหมแต่ตรงนี้เป็นรอยชนวนนะครับ เนี่ยเป็นรอยเดือดรอยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เห็นไหมดูว่ามันจะแบบธรรมชาติ เห็นไหม องค์นี้ดูง่ายดูง่ายมากนะครับ เนี่ยแล้วมีพวกเนี่ยข้ามน้ำทงน้ำทองอะไรต่างๆเนี่ยยังยังเหลือยังเหลืออยู่นะ ตรงเนี้ยแล้วคุณดูรอยตะไบอ่ะเห็นรอยตะไบไหม เห็นไหมรอยตะไบแบบนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยไม่ต้องลุ้นอะไรเลย เห็นไหม คือรอยตะไบก็จะมีสนิมคุมครับแล้วก็จะมีความเก่าความแห้งพระเขาแห้งครับ กูเขาพระใต้จริงเป็นพระที่น่าแขวนนะผมบอกให้ตัวเมงหัวแขวนและอย่างหนึ่ง ผมว่าคุณลองเอาไปใช้ดีกว่าเนี่ยคุณแบ่งๆผมไปคุณลองไปแขวนดูอย่าไปอายใครเขา คุณลองไปแขวนดูก่อนผมมาใช้อยู่เชื่อผมไหม เงินทองไม่ค่อยขาดมือมันจะมีเรื่อยๆไหลๆนะแต่เรื่องที่ว่ายิงกันแทงกันยิงไม่ออกคางพันไม่เข้าอะไรต่างๆนี่ผมไม่ทราบเพราะผมไม่ใช่นักเลง <laughs> วันๆผมไม่ไม่รู้จะไปหาเรื่องกับใคร ก็เลยไม่ค่อยได้รู้ว่าทางนั้นแต่ที่แรกในเรื่องของเนี่ย เมตตามหานิยมต่างๆผมว่าโอเคนะกูเขาพระใต้เนี่ยคือแขวนแล้วมันไม่นิ่งอะครับสำหรับผมนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยรอยตะไบเนี่ยอ่ะคุณดูนะ เห็นไหมดูรอยตะไบเห็นไหม เนี่ยธรรมชาติของรอยตะไบเห็นไหมครับ นะประมาณนี้ เนี่ยดู เห็นปะมันจะแห้งๆนี่เป็นสนิมนะนี่คือสนิมนะสนิมที่มันขึ้นนะครับ สนิมที่มันขึ้น เนี่ยรอยตะไบเห็นไหม อันนี้เป็นรอยแต่ง ไม่ใช่รอยตะไบเนี่ยอันนี้รอยตะไบอันนี้รอยแต่งรอยแต่งของไม้แต่งนะครับ เนี่ยรอยตะไบ เห็นไหม อ่าประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรมากหรอกให้ดูให้ดูลักษณะพระองค์นี้มีเสน่ห์ดีครับ มีเสน่ห์นะ เห็นไหมดูสนิมดิ เห็นไหมสนิมดูง่ายๆอันนี้เดี๋ยวเอาออกมาโดนอากาศแขวนไม่กี่มาน้อยอ่ะมันนั่นพระอันเนี้ย บางคนก็บอกทุ่งน้อยมันไม่ใช่ทุ่งน้อยครับอันนี้เป็นกู่เขาพระใต้กู่เอ้ยพระของวัดทุ่งน้อยอ่ะมันพิมพ์เดียวก็จริงนะ แต่ถ้าเกิดคุณเอามาวางเทียบเคียงกันอ่ะคุณจะรู้ว่ามันมันต่างกันมันมีความต่างกันนึกออกไหม ของวัดทุ่งน้อยอ่ะเขาจะเป็นแบบโลหะยุคใหม่อ่ะมันจะเป็นทองเหลืองสีแบบทองเหลืองยุคใหม่อ่ะแต่กู่เขาพระใต้อ่ะเวลามันสึกอ่ะเวลามันเหลืองอ่ะมันจะเป็นทองปังๆอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับโลหะมัน โลหะมันไม่เหมือนกันอ่ะโลหะมันมันต่างยุคกันจริงๆนะอันเนี้ยมันจะเป็นแนวแบบพวกเหมือนหลวงพ่อเดิมสึกๆอ่ะ เหมือนหลวงพ่อเงินอ่ะแบบ เนื้อมันจะแบบเนื้อมันจะเหลืองๆอะครับเนื้อมัน เวลามันสึกอ่ะเนื้อมันจะเหลืองๆแบบเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาสึกอ่ะ เนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยเนื้อมันจะแบบปังๆอะครับมันไม่ใช่เป็นแบบ มันไม่ใช่เป็นแบบทองเหลืองแบบ ทองเหลืองแบบยุคใหม่ๆอ่ะมันไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะผมรู้จะอธิบายยังไงดีนะ นะครับ อ่ะประมาณนี้ ยังมีเต่าเขาอยู่ในเฟรมนี่เต่าเต่าตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายนะตอนนั้นเอามาตั้งหลายตัวนะ มีคนแบ่งไปหมดไม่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 ได้สนใจแต่ว่าพอ พอมาปัจจุบันนี้โอ้โห หายากนะเนี่ยเต่าเนี่ยเนี่ย ตรงท้องมีตัวอุนะครับ อันนี้ผมผมทำคลิปไปยังไม่รู้เดี๋ยวไปค่อยว่ากันเหลือตัวสุดท้ายเนี่ยว่าจะเอามาใช้เองอยู่แล้วตัวเนี้ย นะครับเต่าหลวงพ่อเงินกุนี้เลยกุเขาพระใต้เหมือนกัน เนี่ยผมไปไปล้างมานะเนี่ยเนี่ยผมไปล้างแล้วล้างอีกมันล้างไม่ออก มันล้างไม่ออกอะมันก็ได้เท่านี้ผมพยายามเนี่ยผมเอาแปรงเปิงขัดอะไรต่างๆเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวไว้มาดูดีกว่าเดี๋ยวมาดูเต่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีพายเงินมีอะไรด้วยครบสูตรเลยแล้วก็ผิวเขาเนี่ยโลหะเก่ามันจะสีมันจะแบบเนี่ยสีมันจะอย่างเงี้ยผมผมไม่รู้จะอธิบายไงนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ว่าตามนี้แหละคุณดูแล้วกันใครมีวัดทุ่งน้อยคุณก็ลองเอาไปเทียบดูไปวางเทียบเคียงคุณจะเข้าใจเองว่ามันแตกต่างกันคือวัดทุ่งน้อยมันจะอารมณ์เหมือนพวกแบบ อารมณ์แบบ พวกปืนแตกพวกอะไรนะ คืออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะมันมันจะผิวพรรณมันจะไปทางโซนโซนนั้นอ่ะ เทือกเทือกนั้นแต่ทางกู่เขาพระใต้เนี่ยเนื้อหามันวัดขวางเนื้อหามันห้วยเขมเลย ประมาณนั้นเลยครับ อ่ะคลิปนี้เนื้อหามันดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจและคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรยังไงก็เดี๋ยวดูกันเอาเป็นว่าคุณติดตามดูเนื้อหาผมแล้วกันดูให้ชินตาแล้วคุณจะเข้าถึงพระ ที่ทันหลวงพ่อเงินนะครับ นะโอเค คลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ